อ๋อพุทธบริษัทสี่
ค่ะ
ก็คือเป็นหุ้นส่วนกัน
เป็นหุ้นส่วนกัน
มีสี่
ค่ะ
คือภิกษุภิกษุณี
ค่ะ ค่ะ
ก็คือผู้หญิงที่บวชและห่มเหลืองที่อย่างที่ไปถามแล้วเขางงเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วก็อุบาสกอุบาสิกา
ค่ะ
เป็นหุ้นส่วนในพระพุทธศาสนา
ค่ะ
ที่จะต้องดูแลไปร่วมกัน
ค่ะ
อย่างที่หลวงแม่พูดนะครับว่าเวลาเราท่องกันเนี่ย เราบอกว่า มีพุทธบริษัททั้ง 4นะฮะพุทธบริษัททั้ง4แล้วสมัยแรกเนี่ยที่ผม
พุทธบริษัทสี่
แรกสุดที่ท่านเจ้าคุณประยุทธ์โตสมัยก่อนที่ท่านเป็นพระศรีวิสุทธิโมรีและท่านเขียนเรื่องพุทธธรรมขึ้นมา
ครับ
ในต้นของบทเนี่ยจะพูดถึงพุทธบริษัท 4ไว้ว่า พุทธศาสนาหรือพรหมจรรย์เนี่ยคือชีวิตที่ประเสริฐเนี่ยนะครับในภาษาทิกสูตรเนี่ย จะต้องมีองค์ประกอบสำคัญคือมีพระศาสดา ที่สั่งสอนธรรมเนี่ยมายาวนานอย่างพุทธเจ้าเนี่ย45
ครับ
พรรษา แล้วก็มีภิกษุสงฆ์ที่เป็นเถระ
ครับ
นะฮะที่เป็นปูนกลางที่เป็นนวกะด้วยเนี่ยที่มีความรอบรู้นะครับแล้วก็มีภิกษุณี
ครับ
ทั้งที่เป็นพระเถรี
อืม
นะฮะที่มีอายุพรรษามากแล้วก็ปานกลางแล้วก็เป็นนวกะ แล้วที่สำคัญก็คือท่านพูดออกไปอีกว่า มีตัว อุบาสกอุบาสิกา ทั้งที่เป็นครองเรือนและที่เป็นพรหมจารีก็เหมือนกับพวกปักขาวกับแม่ชี
ครับ
ก็อยู่ในตรงนี้แต่ทีนี้เนี่ยท่านบอกว่า ศาสนาพุทธเนี่ยนะครับพรหมจรรย์ของพุทธศาสนาเนี่ยขาดแม้กระทั่งผู้หญิงที่ครองเรือนเนี่ยก็จะไม่ครบ
อืม
นับภาษาอะไรกับถ้าเป็นภิกษุณีถ้าขาดไปเนี่ยจะยิ่งมีปัญหาใหญ่คือตรงนี้ทำให้เราฉุกคิดว่าท่านเจ้าคุณเนี่ยท่านสะกิดอันนี้ให้กับเรา แต่หมายถึงพอปัญหาเนี่ยพอเราไปถาม ครูบาอาจารย์ที่ถามเราหรือแม้แต่ถาม ลุงที่ท่านเป็นอุปัชฌาย์เราเนี่ย
ครับ
นะครับ ท่านก็จะไม่ตอบตรงไปตรงมาท่านเพียงแต่ตอบเลี่ยงว่า ภิกษุณีไม่เคยมีในสังคมไทย มันขาดไปแล้ว แล้วก็ ไม่สามารถที่จะกลับมาบวชอีกอันนี้คือลักษณะเวลาพระเถระเวลาท่านตอบนะฮะ
จะตอบเลี่ยงอย่างนั้น
แต่ว่าท่านเองเหมือนกับว่าท่านเองก็ไม่ได้ขัดข้องนะฮะ ผมเอาเรื่องนี้แม้กระทั่งไปถามท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ย
ครับ
ท่านก็บอกว่าท่านอยากจะให้ผู้หญิงเนี่ยมีสถานะ
อืม
แต่ว่าพอมาในแง่ของทั้งวัฒนธรรมในแง่ของ ท่านไปเทียบตัวพระวินัยที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่มองในมุมหนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็ไม่สามารถที่จะฟื้นตรงๆได้ทั้งที่จริงๆเนี่ยเมื่อเราไปดูพระวินัยเนี่ยพระวินัยครั้งแรกสุดเนี่ย คือท่านไม่ได้ยกเลิกตรงที่ว่าให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยบวชผู้หญิงได้บวชเป็นภิกษุณีได้ใช่ไหมฮะ แต่ตอนหลังมาจริงอยู่ว่าภายหลังถึงบอกว่าให้บวชทั้งสองฝ่ายแต่ในสมัยที่พระองค์ยังดำรงอยู่เนี่ย ท่านก็บอกว่าให้พระสงฆ์เนี่ยบวชได้ โดยฝ่ายเดียวด้วยนะครับ แต่ถ้ามีภิกษุณีแล้วเนี่ยก็โอเคบวชทั้งสองฝ่ายแต่ทีนี้ถ้าภิกษุณีเราไม่มีเนี่ยก็ให้พระสงฆ์บวชได้
ครับ อันนี้ใครเป็นคนพูดว่าถ้าภิกษุณีเราไม่มีขาดไปแล้วก็ให้พระสงฆ์บวชได้
คืออันนี้ก็อยู่ในพระวินัยไงครับ
อยู่ในพระวินัย
พระวินัยอยู่ในพระไตรปิฎกที่เป็นพระวินัยเลยแล้วก็ไม่ได้ยกเลิกแต่เวลาเราพูดเนี่ยเราจะเอาท่อนหลังว่าต้องบวชในสงฆ์ทั้งสองฝ่ายครับ
ครับ ต้องบวชในสงฆ์ทั้งสองฝ่ายเขาก็บอกว่าเนื่องจากภิกษุณีสงฆ์ไม่มีเพราะฉะนั้นภิกษุณีสงฆ์ไม่สามารถจะบวชให้ได้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วภิกษุสงฆ์เนี่ยจะบวชอีกฝ่ายหนึ่งจะบวชได้ยังไงมันต้องเริ่มจากภิกษุณีสงฆ์ก่อน
ใช่เพราะว่าภิกษุณีสงฆ์เนี่ยต้องบวชสิกขามานาไงครับเพราะสิกขามานาเนี่ยพระสงฆ์ไปบวชไม่ได้ถูกไหมเขาก็อ้างเงินว่า
ครับ
โอเคถึงจะมีพระภิกษุเนี่ยเป็นผู้ที่จะบวชให้สมมตินะฮะ
ครับ
แต่ภิกษุณีเนี่ยที่จะเอาให้มีบวชสิกขามานาเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นก็เลยเป็นประเด็นปัญหาไงครับว่าในการที่จะฟื้นเนี่ยผมเข้าใจว่าพระเถระบางรูปเนี่ยที่ท่านก้าวหน้าเนี่ยท่านเห็นด้วยเพียงแต่ว่าท่านไม่สามารถแสดงทัศนะได้เพราะว่าเหตุว่า
ครับ
ในสังคมไทยเนี่ย พอรูทเนี่ยหรือรากประวัติศาสตร์เนี่ยในทางศาสนาเราเนี่ยมันไม่มีมาก่อนเนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะฟื้นตรงนี้เนี่ย มันก็มีเหมือนกันแต่ว่ามันต้อง เรียกว่าต้องก้าวหน้ามาก
ท่านอาจารย์ประวัติศาสตร์ส่วนนี้นะคะไม่ค่อยมีคนพูดถึงก็คือว่าทำไมจึงให้ภิกษุณีบวชดั้งเดิมนะพระภิกษุเป็นคนบวชมาตลอด จนกระทั่งมีกรณีของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ยอมตอบอันตรายิกธรรมคือคำถามที่จะเป็นอุปสรรคต่อการบวชเพราะว่าอายอย่างเช่นถามว่ามีน้องสาวหรือเปล่า <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ
อ๋อครับ
คือมีอวัยวะเพศที่ถูกต้องหรือเปล่า
อืม
ต่อหน้าพระภิกษุเป็นจำนวน10 รูปเลยนะคะผู้หญิงคนนี้อายไม่กล้าตอบ
อืม
การบวชก็เลยต้องหยุดชะงักพระภิกษุกลับไปหาพระพุทธเจ้าถามว่าเมื่อเกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นจะให้จัดการอย่างไรสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าถ้าอย่างนั้นให้บรรดาภิกษุณีสงฆ์นะถามปัญหานี้ซะก่อน
โอ้
เคลียร์ตรงนี้ซะก่อน
จากนั้น
ในกรณีที่เวลานี้เราไม่มีภิกษุณีสงฆ์
ครับ
ถ้ามีผู้หญิงต้องการจะบวชและผู้หญิงสามารถจะตอบปัญหาอันตรายิกธรรมได้ก็สมควรที่จะบวชได้นะคะแล้วก็ที่คุณสันติสุขพูดเมื่อกี้เนี่ยถูกต้องมากเลยคือเมื่อเกิดอนุญาตให้มีการบวชภิกษุณีสงฆ์และภิกษุสงฆ์ก็ไม่ได้ยกเลิกข้ออนุญาตเดิมที่ให้ภิกษุสงฆ์บวชผู้หญิง
อืม
ครับ
อืม
ดั้งเดิมนะพระภิกษุสงฆ์บวชภิกษุณีมาตลอด
ครับ
อืม
จนกระทั่งเกิดกรณีนี้ขึ้น
อ๋อครับ
จึงได้เกิดการแนะนำให้มี การบวชสงฆ์โดยสงฆ์สองฝ่าย